อาหารแลงมื้อนี้ครับนี่มีก๋วยจั๊บครับอาหารแลงมื้อนี้ ก๋วยจั๊บสูตรอร่อยในสามโลกเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งกันเด้อนี่เด้อ เครื่องแน่นๆน้ำนัวๆครับนี่สูตรครัวคุณคิดสูตรอร่อยในสามโลก นี่เครื่องแน่นน้ำนัว ครับนี่ ถ้วยสุดท้ายครับถ้วยสุดท้ายเบิดแล้วล่ะนี่ พอดีเพิ่นสั่งครับ เพิ่นสั่ง ทั้งเบิด12ถุงครับมื้ออื่น ส่ง10ถุงครับส่งไปละ2ถุงมื้อนี้ครับก็เลยเหลืออยู่2ถ้วยครับนี่กินปูละถ้วยครับกับผู้เพิ่นเฮ็ดนี่ เพราะว่า เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่หม้อหนึ่งกะ14 15ถุงล่ะครับ เกินนั้นก็บ่ได้ครับเกินนั้นก็น้ำก็บ่นัวครับ นี่ละได้แค่นี้ละ ครับสนใจติดต่อได้ครับ สั่งมาได้เทื่อละ11 12ถุงครับนี่10ถุงขึ้นพุ่นละ4-5ถุงเฮ็ดบ่ได้ครับ พอดีเพิ่นสั่ง ทั้งเบิด12ถุงครับ ก็เลยได้กินครับนี่ บางเทื่อก็บ่ได้กินดอกเพิ่นสั่ง14 15ถุงพุ่นละครับเบิดพอดี ก็สิไปเติมน้ำอีกมันก็สิบ่แซ่บนะครับ หม้อหนึ่งก็ได้อยู่แค่นั้นละน้ำมัน14 15ถุงครับ ไปเติมน้ำใส่อีกก็สิบ่นัวครับ สูตรเครื่องแน่นน้ำนัวครับ สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย น้ำก็แซ่บ เป็นมาสูตรอะไรเนี่ยสามลูกเพิ่นว่า ก๋วยจั๊บ Göteborg Sweden ครับนี่ ใครสนใจติดต่อได้นะครับเด้อ10ถุงขึ้นครับเฮ็ดให้ได้ครับนี่ หุ่นกันมากก็ได้ครับ ผู้ละ4-5ถุง ได้พอ10ถุงแล้วก็จะติดต่อมาครับนี่ แซ่บๆเลย เครื่องแน่นน้ำนัวครับ แต่สดน้ำก็มีแห้งนี่ นี่ก็ตับครับ หมูกรอบกับหมูกรอบ หมูกรอบมันก็เฮ็ดเองแหละ อันนี้ตับครับ ตับนี่คันบ่มีวิธีก็ บ่ฮู้วิธีเฮ็ดก็กินบ่ได้ดอกครับนี่ นุ่มในปาก บ่คันเฮ็ดบ่ฮู้วิธีครับ แข็งยำบ่ได้ครับ แซ่บแซ่บเลย มีกระเพาะ มีกระเพาะมี ลิ้น มีหนังครับมีหมูกรอบ คันบ่เอาอีหยังก็ บอกได้ครับ บ่ใส่หยัง ผู้บ่กินเครื่องในก็ เพิ่มหมูกรอบให้ก็ได้ครับ เพิ่มหมูกรอบเพิ่มเส้น ผู้บ่มักเครื่องในหลายกับ เพิ่มเส้นให้หลายก็ได้ครับ ลดเครื่องใน แล้วแต่ผู้มักครับ ผู้บางคนก็ว่า ขอเครื่องในหลายๆเส้นน้อยๆ ผู้อยากซดน้ำบ่ โอ้ย สุดยอดเลยครับเนี่ยไข่หน่วยหนึ่ง ไปกินสุดท้ายครับไข่หน่วยเนี่ย จังสี่เลยพี่น้องเอ้ย สนใจติดต่ออะไรนะครับเด้อ